เอาเป็นศพแล้ว ไม่ใช่นี่หว่า
โอ้ย
ไปเก็บแต้มหน่อยละกัน
นี่ช่วงนี้แต้มน้อยเลยไม่ค่อยซีเรียส ไม่ซีเรียสแต่ตายก่อนนอนพักผ่อน
พี่นายโยน พี่นายโยน
โอโยนผิดโยนผิด
เละ
เออจง
ลงไหนต้น
มีมาเหมือนเดิมพี่
บิ ข้าวเหนียว
เหมือนมีตี้หนึ่งโดดนะ
ไม่เหมือนมันมีเลย
มีพี่ สองตีพี่
มี
เล่นขึ้นข้างบนก็ได้พี่เฟิร์สอุ้ยเฮียสองตีไปฝั่งนู้น
อ๋อ อืม
ข้างล่างมีตี้ลงไหม
ไม่
ข้างล่างมีตีหนึ่งข้างบนมีประมาณสองตี
เอาไงล่ะครับทีนี้
โอ้ใจเย็นนะคะ
AR อยู่ไหนเนาะ AR
มันไปทางสะพาน
โหได้ปืนเทพมาวะ
สุดพิชั่น ยาวจังเลย
พัดมาของทอง
สวย
ข้างล่างลงได้ไหมนะ
โหลดเกมเลย ลงได้พี่ข้างล่างลงได้
ไม่ถึงเลย
เสียวลูกซองมากเลยตอนนี้
ก็มาดิฮะ จะแตกให้ดูเลย
ก็เห็นเขาบอกว่าเขาจะกระชับมิตรอีกแล้วล่ะพี่
กระชับไปแล้ว เล่นไปแล้ววันเนี้ย ต้นไปพอดีพี่ต้นบอกต้นจะไปอะไรนะตอนนั้นอะ
ตอนแรกว่าจะไป เก็บไอ้เนี่ย เก็บไอ้เศษไอ้นี่แหละ
เออตอนนั้นอะตอนที่ต้นไปนะปุ๊บเขาก็ทักมาพอดีบอกวอแคนไอ้ฟะไอ้ อันนั้นก็อันนี้มันมาพอดีไอ้แพรชวนทีมมาพอดีเอ้า
แล้วสรุปพี่แพรไปอยู่ไหนอะ
ไปเป็นหัวแคน
เขาไปสร้างแคนเขา
เป็นหัวแคนเองครับสร้างแคนตัวเองอยู่ครับ
สาขาสองไม่ใช่เหรอ
ไม่นางบอกจะสร้างสาขาสองแต่นางออกไปแล้วนางก็สร้างของนางเอง สโคปสี่
นี่แคนเขา
สโคปสี่ใครเอาบ้าง
ไม่เนียนเลย
ไม่มีใครเอาผมออกก็ได้
ไม่เอาหรอกเรารู้แล้ว หรือเปล่า
แต่ว่าแพรอยู่กับพี่มานานนะเขาคงอยากเป็นหัวแคนเองละมั้ง
ไม่เลย
ไม่รู้ผมไม่อยากเป็นเลยหมดเลย
<laughs> พี่ก็โยนให้เฟิร์น
ผมเป็นมาหลายแคนแล้วมัน วุ่นวาย
ปวดหัวหัวแคนอะ
บอกว่าออกไปสร้างสาขาโซออกไปแล้วถ้าเป็นหัวแคนแคนตัวเองมัน
อืม
จะบอกทำไมแล้วว่าออกไปเป็นสาขาสองไม่บอกว่าเฮ้เดี๋ยวจะออกไปสร้างแคนเองแค่นั้นก็จบแล้ว
ไอ้คนที่บอกว่าจะไปสร้างสาขาสองอีกคนนึงและคนไอ้แพรมันก็ออกไปสร้างของตัวเอง
ก็เขาบอกเขาจะไปอยู่ด้วยกันไง
ใช่ แต่พี่ก็ไม่ตามนะรอบนี้เพราะที่ผ่านมาถ้าแพรออกก็คือจะตามไงแต่รอบนี้ไม่ตามไง ให้นางออกไปบ้าง
ก็อาจจะไปอยู่กับกิ๊กเขาก็ได้เปิดก็ไม่
ใช่ป้าป๋าก็ไปอยู่ด้วยเนี่ยป้าป๋านะ น่าจะเป็น
เดี๋ยวหนูว่าจะ สร้างแคนเอาไว้สำหรับเด็ก แบบหนูว่าเด็กที่
<coughs>
อยู่
เด็กไหน
อยู่ในแคนนะ
เด็กไหน
แค่คิด
แค่คิด
คิด เอาไปคิดเลย
แค่คิดแค่คิด <laughs> เฮ้ยใครมันยิงกันตรงกูวะเนี่ยมีตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่ยิงกันอยู่เนี่ยโอ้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 ยหลอยดีไหมหลอยดีไหม
อะไรของพี่
ข้างหน้าพี่เลย
ตรงไหนวะพี่
ไหลเลยพื้นใจไม่มีอ่ะ
หน้าพี่เลย
ไม่
โล่งๆเลยเนี่ยตรงนี้เลย
พี่ก็ใส่มันสิเก็บสีเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยสี่จริงๆด้วยเห็นกูแล้วไอ้สัตว์ ใจเย็นปะคานี่
อืมไม่ใส่วะ
โอ้โห
อยู่ต้นข้างหน้า
ไอ้ต้นข้างหน้าต้นสามตัวต้น
ล่วงหนึ่งพี่
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวอีกอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ข้างหน้าแฟนต้นอะตัวหนึ่ง
แฟนต้นก็หนูไงพี่
ก็นั่นแหละ
ที่ไหนวะ
อย่าห้าวไอ้สัตว์อย่าห้าว
ขอชื่อไหน
อยู่ด้านล่าง หลังหลังหลังหนู เออ
มึงอะอย่าห้าว
ซุปได้ไหมซุปก่อน
ได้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 พี่ได้
ชุบได้แต่ไม่ชุบ
ข้างล่างตีหนึ่งนะ
ตัว
เอาหาย
ไป
ล่างตีหนึ่งพี่
หลังเสาไป
กูโดนลัดเปล่าวะ
หลังเสาพี่
ใช่ไอ้เหี้ยกูโดนลัด
โอ้ยหลังเสา
เอ้ยหลังเสา นี้
มันอยู่ไหน
อยู่หลังเสา
มันอยู่ไหนอ่ะ
หลังเสาไฟฟ้าเนี่ย
หลังเสาไฟ
ล่วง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 
อีเวนด้วย
กูหยิบปืนผิดออกมาเลดมาเฉยเลย
สวย ถ้าฟ้าไม่ล้มถ้าฟ้าไม่ล้มนี่ ต้นไม่โหดนะเนี่ย
ไม่พี่ผมโหดแล้วผมคานอย่างหมาเมื่อกี้
<laughs> เออ
ไม่มีบาร์เลย หนูเล่น
ไม่ผมโดนหนึ่ง
ไอ้ศพนี้มีกระสุนสไนนะต้น
ผมทิ้งไปแล้วพี่ผมไม่เอาบาเลต
บาเลช ค่ะ
บลช
เกมนี้ผมขอ
ชอบพี่นายไปแล้วพี่นายไม่หมด
จัดจ้านไอ้นี่นะ
บลชทำไม
ไอ้ต้นตรงนี้มีคนต้น
ไอ้ต้นตอนนี้มีคนต้น
เดี๋ยวพี่เฟิร์นใจเย็นหนูมีเพื่อน
ต้นอีกแล้วเหรอหนูเอา M14 ก็ได้ไหม ให้พี่เอาตะกาย
ตรงไหนเฟิร์น
ข้างหน้าบ้าน
ข้างหน้าบ้านเอล
ใจเย็นใจเย็นนะคะคำว่าฟลาชใจเย็น
โอ้
โอ้ลิ้นมึงนี่แบบ
กระสุนไซรัสนะกระสุนไซรัส
ซุปซินัส ซุปซินัสเลยนะ
ไม่
ใช่
บ้านแอลไหนเฟิร์น
บ้านเอวข้างหน้าเนี่ยบ้านเอวตรงข้ามกับหนูเนี่ย
แล้วมึงอยู่ไหน
มายิงงูนะ
จะขึ้นเครื่องดิขึ้นเครื่องดิ
มันเอา สถาน ไป ไป
เดี๋ยวพิชเดี๋ยวพิชจะยิงไปน้องนะ รอพิช
พี่เป็นหนูต้องรอ
รอพิชแป๊บนึงนะ
เรียบร้อยกูว่าน้ำลายเต็มหน้าจอ
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยเลยไกลเลยไอ้เหี้ย
เลยไกลเลยมึงเลยไกลเลย
โอ้ไอ้สัตว์
อุ้ยหนูออกนอกวง
แต่ละคน
ไม่ได้เนี่ย
พอดีพิชงัดสูงเกินไปนะ
ต้นมีไหมต้น
มีพี่
โดดแล้วต้นโดดแล้ว
เฮ้ยอย่าแตกนะคะอย่าแตกนะคะ
อย่าแต่
เม็ดเดียวแตกพี่
เราหรือมัน
ยิงกี่เม็ดไม่มัน ยิงโดนไหม
3 เม็ด
ใส่เหรอ มีกี่ตัวคะกี่ตัว
โอ้
ไม่ทันแล้วน้องเก็บแล้ว
เรานี่คือจีบมาตั้ง3-4 คน ไม่ไหวเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
เอาลิ้นไปทิ้งก่อนนะ
ใช่หนูควรไปขายลิ้นทิ้งนะครับ
คือพิชก็ไม่อยากจะให้น้องพุชเยอะนะ
ไม่อยากให้ ลิ้นติดเลย
คือพิชก็จะดีดอีกแล้วนะพี่ ชอบใจใหญ่
ศพนี้มีกระเป๋าสามกับสองพวงนะ
เอ้า
ขึ้นมา
เป่าสาม
ครับกับสองพวง
ไม่ได้
เอา
เป่าสาม
โอ้ยลงไปลงไป
ตายไอ้ฟ้าตายตายมึงตายฟ้าตายท้องแข็งแน่เลยวันนี้มึง อ้าว
พี่
คือพิสก็ไม่ได้พิสไม่ได้ตั้งใจให้น้องขำขนาดนั้นนะ ตายแล้ว
เรียบร้อยเนี่ยบวกได้เลยทั้งคืน
วิ่งบวชทำไม
เคยไม่เคยเห็นเหรอเคยเห็นนกไหมวิ่งฉกของอะเคยเห็นป่ะ
มีงูออกนอกของเข้ามาเก็บของอีก
เคยเห็นคนวิ่งฉกของว่าวิ่งโฉบบนนกอะโฉบไปโฉบมา
กว่าพี่จะจบกว่าพี่จะมา คนอื่นเขาเก็บของหมดแล้ว
ควรจะถึงของหายเบิด
ใครยิง
ใครยิง
ผม
โชว์โหดพี่โชว์โหดพอไปยิง
ไอ้ฟ้าแรกขับไม่หยุด
ไม่พี่ของมันก็อย่างนี้แหละมันมีไอติมอะไรไม่รู้ไปขำทั้งคืน
โอ้ตายเลย
และขำแบบไอ้นี่ด้วยนะพี่แบบเรื่อยๆเรื่อยเหมือนคนมองกัญชา
ตอนนี้เขาติดลมบนต้นไม่ได้ ถ้าถามแล้วมันติดลมบนแล้วลงไม่ได้
เฮ้ย
ข้างหน้ามีตัว
ข้างหน้าไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนักไหมเห็นนักไหม
แล้ว
เอ้ยเราก่อนเอ้ยเธออย่าไป
Lost ก่อน
ฟ้ามาเลย
บ้านอะไรลูก
เดี๋ยวพิชอ้อมให้นะน้องน้องน้อง Lost
เยอะเลยเยอะเลยเยอะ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 เปียกหนึ่งเหลือหนึ่งพี่นายอยู่หน้าพี่นาย
อ๋อเจ็บมากแต่ไม่แตก เจ็บมากเจ็บมาก
ความวะ แตกนะแตกแตกแล้วฮะ
แต่นะครับไม่น่าโชว์หมดเลย ไม่ โชว์ซะหน่อยเกือบตายเลย
โอ้
AR เยอะไหมเนี่ย
อายุโอเคไง
AR อยู่ไหนเนี่ย AR หมดแล้วนะ
ค่อยเสียเท่าไหร่
ขอ AR บ้างดิครับ
มีอยู่8 7นะจ๊ะ
มีอยู่200
โอเคได้ละ
มี300อ่ะ
เอามาอีก
เฮ้ยในของแต่งโอนกลับ
FVD ใครเนี่ย FVD
เหมือนกัน
พี่ขอได้ไหม
ไหน SC ของแต่งอยู่ไหน
แค่นี่ไงมันก็อยู่ในเนี่ยอันนี้เมน14เนาะ มีแต่ของแต่งไม่มี
สองตัวสองตัวข้างบน
ไปแล้วคิวหิวสเกลนะคะ
No heal skill
หิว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 ข้าว
สวย
ไอ้หนูตัวนึง มีตัวชุบกันเอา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 ตาย เอาแตกเลือดเอา
ในบ้านหมาบ้านหมา โอ้
เฮ้ย
ทำไมปืนมันยิงไม่ทันวะ
มันคมเกินนะคะ
ท
อืม
ได้ยินเสียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปากเก่าชัดๆเลยนี่
แม่ปลาปลา
เจ้าวันนี้ต้องเก็บสนามนะคะไม่งั้นของหาย
ไม่หาน้อง
ำไม่เกี่ยวกับกูเฮียกูก็ติดมาจากมันนั่นแหละ
พูดคำไหนน้องเขาถึงติดนะ
คือพีชก็ไม่ได้แบบจะพูดตั้งแต่ทีแรกอะนะคือพี่ก็ติดกับน้องมานะ โอ้ไม่ไหวเลย
สองคนที่ว่าอยู่กันได้
ไม่อยู่กันได้แต่เรื่องแค่บางเรื่องนะพี่ มัน LB พี่
แนวไหน
แอลเนี่ย
L ข้างหน้าเราเนี่ยเพียบเลยพี่ผมยิงก็ดูริ้ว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 
ไม่เห็นใครยิงใครเลย
หัวแตกหนึ่ง อุ้ยเชี่ยมันตั้งไอวอล
เร็วๆตรงนู้นอ่ะ
โดด
พี่
คือพีซก็แบบยิงนัดเดียวอะนะคือไม่ต้องยิงเยอะนะ
ต้นอีกตัวนึงต้น
อ๋อคุณต้องคุย
สองตัวพี่มันมีสอง
ใช่ตัวน้องอยู่ลงข้างบ้าน
เลย
สามสองตัวต้น
ฟ้าไฟไปช่วยฝั่งนู้นก่อนนะพีซว่านะ
อยากจะให้อีก เราแป๊บนะคะ
รอแป๊บนะฮะด้วย
หิว
ล่วงล่วงล่วง
พอสมควรนะนะ
เหลือไหมฝั่งนู้น
รอดเดี๋ยวผม
เอาเตะเด้อเตะเด้อ
เอ้ย บ้านเอลบีมาป้าต้น
ใช่ใช่พี่มันโอ้ออกไม่ได้วะ
มันเจ็บแล้วต้น
วิ่งอยู่จ้า
เจ็บหนักหนักอ่ะ
เลยไม่ไหวเลย
ขึ้นในพันยาแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้น่าจะใส่บ้านหมาไว้ลืม
อยู่บนบ้านขึ้นบ้านพันยาแล้ว นั่นนั่นข้างหน้าต้นข้างหน้าเห็นไหมนะถือปืนดิ
โอ้ย
โอ้วงไปไหนไหนพก
ก็พี่บอกหมดว่าผมก็ไม่ได้อะไรผมก็กำลังหยิบระเบิด ผมกะจะโชว์โหด10 คิวซะหน่อยเดียว
เอ้ว่าอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นั่นแหละนั่นแหละประมาณ
ตรงตกไปต้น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  นั่นเห็นไหม
มันเก็บไอ้โหนะ
มันเก็บล่องเก็บไว้วออยู่ในไว้
ไอ้วอเยอะนะ
พี่นายอ้อมใต้เนินไปได้เออนั่นแหละ
มันเหลือตัวเดียวอ่ะ
เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ทำช็อตไฮโลไปแล้วอะ
ไฮไลท์ฮัลโหล
ไฮไฮโลเฮียอะไรล่ะ มึงจะเล่นฝั่งเหรอ
ใช่ใช่ ผมได้สูงไง8 คิว
แทงถังยังสูงเลย
8มันไม่สูงนี่เออ8สูงนี่
ไฟฟ้าเข้าแล้ว
น่าหนู
พ่อหนุ่มน้อยใส่เหมือนกันเลย
แตกอะโอ้ยหนูเต้นหน่อยดิเต้นหน่อยดิ มันยิงพี่ หัวแตกเดี๋ยวหนูบนป้อมมี มามี
หาป้อม
นั่นแหละ
พี่นายคะมาอยู่
พี่นายคะ ไอ้ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ป้อมพี่มือพี่ป้อมบีมานั่น
ว่าเขา ก็เหลือด้วย
วันนี้แกจะโดนตี มา
ไอวอหนู10ลูก
ไอวอสลุกนะคะ
พี่นายขอที่หนึ่งได้ป่ะครับ
อยากได้เหมือนกัน
พี่ขึ้นบ้านเลยพี่ขึ้นบ้านขึ้นบ้านโลดโลดไปโลดไปโลดไปอะไรวะพูดอย่างงี้
มีข้างหลังด้วยนะคะ
ไม่อยู่ละ
โอ้ยเนาะควรเฮาเนาะ
เยอะเกินไปมีแต่เงิน3 4 5อันพวกได้ติดวะ
ไอตัวนั้นแหละ
ตีไม่งั้นแตกแล้ว
ฮะ กับแฟนกู
ตู้มเนี่ยนี่ก็ตู้มเนี่ยเนี่ยมันติดทำไมนักหนา
ข้างหลังได้พี่นาย
แล้วก็ตู้มอีก เจอละ
อยู่ฝั่งโน้นนะหนูเออฝั่งนั้นนะแกมันยิงอยู่ สองสอง
พี่นายดูบนไว้เด้อ แล้วขอคิดแน่
แตกว่าพี่นาย
แตกหนึ่ง
คิดแน่
เหลือด้านล่างตัวสุดท้าย ต้องบีมาเนินบีมา
ใช่เหรอ พี่นายตรงไอ้นี่ เสาไฟ
ต้องออกพี่ต่อไปอ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าโดนตี
พี่มันลากหัวว่ะ หนูอ้อมหลังได้หนู
โอ้โห
ไว้ สุดท้าย
หัวเราะ